สวัสดีครับ ผมนักเรียนจากสวนกองใจชั้นปีที่ 2 เลขที่ 55 นะครับ จากผมที่ได้ฝึกงานมานะครับ ผมสนใจโรคต่อมน้ำเหลืองโตนะครับ น้องๆรู้ไหมครับว่า ภาวะต่อมน้ำเหลืองโตเป็นภาวะบวมโตขึ้นของต่อมน้ำเหลือง ซึ่งเป็นต่อมที่มีอยู่ทั่วร่างกาย ภายในประกอบด้วยเซลล์เม็ดเลือดขาว ต่อมน้ำเหลืองในแต่ละแห่งมีหน้าที่สำคัญในการต่อสู้กับสิ่งแปลกปลอม เชื้อโรค เชื้อไวรัส และแบคทีเรียต่างๆ ที่จะทำให้เกิดการติดเชื้อขึ้น โดยบริเวณที่มักจะพบอาการโตของต่อมน้ำเหลืองได้แก่ ลำคอ ใต้คาง หลังหู ใต้รักแร้ และบริเวณขาหนีบ กลไกการเกิดโรค สาเหตุของการเกิดต่อมน้ำเหลืองโตทั่วไป ส่วนใหญ่มักเกิดจากการติดเชื้อไวรัสมากที่สุด อาการและการแสดง อาการมีอาการกดเจ็บและปวดบริเวณต่อมน้ำเหลือง ต่อมน้ำเหลืองบวมโตขึ้น อาจมีขนาดเท่าเม็ดถั่วลันเตาหรือถั่วแดงหรือใหญ่กว่านั้น ผิวหนังบริเวณที่ต่อมน้ำเหลืองโตมีอาการบวมแดงสัมผัสแล้วรู้สึกอุ่น รู้สึกถึงก้อนบวมโต แล้วก็มีอาการเจ็บคอ น้ำมูกไหล เป็นไข้หรืออาการอื่นๆร่วมด้วย สัมผัสแล้วแข็งนิ่มคล้ายยาง หรือไม่มีการเคลื่อนไหวเมื่อออกแรง เจ็บคอ มีอาการกลืนหรือหายใจลำบาก การรักษา การรักษาภาวะต่อมน้ำเหลืองโตในผู้ป่วยแต่ละรายอาจมีความแตกต่างกันไป ขึ้นอยู่กับสาเหตุที่แพทย์ตรวจพบ เช่น หากเกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรียจะรักษาโดยใช้ยาปฏิชีวนะ แต่หากเกิดจากการติดเชื้อไวรัสก็มักจะปล่อยให้หายเองได้ การพยาบาลภาวะต่อมน้ำเหลืองโตต่อเนื่อง จากการติดเชื้อไวรัสอาจค่อยๆยุบลงได้ หลังจากที่อาการติดเชื้อสิ้นสุดลงแล้ว โดยไม่จำเป็นต้องใช้ยาปฏิชีวนะ และหากรู้สึกเจ็บหรือกดแล้วเจ็บก็อาจใช้วิธีบรรเทาด้วยตนเองได้ เช่น รับประทานยาบรรเทาอาการแก้ปวดนะครับ เช่น ไอบูโปรเฟน พาพ็อกเซน หรือพาราเซตามอล พักผ่อนให้เพียงพอ เพื่อช่วยให้หายจากโรคที่เป็นได้รวดเร็วยิ่งขึ้น และจะทำให้ต่อมน้ำเหลืองยุบลงตามไปในที่สุด แล้วก็ การประคบร้อน วางแผ่นประคบร้อนลงบริเวณที่มีอาการเจ็บจากต่อมน้ำเหลืองโต โดยอาจจะใช้ผ้าขนหนูจุ่มลงในน้ำร้อนแล้วบิดน้ำให้แห้ง จึงประคบลงไปเป็นต้น ภาวะต่อมน้ำเหลืองโตที่เกิดจากการติดเชื้อแบคทีเรีย วิธีการรักษาที่นำมาใช้บ่อยที่สุดคือการใช้ยาปฏิชีวนะ ก็ไม่ใช่ว่าจะทุกกรณี เช่น ผู้ป่วยที่มีต่อมน้ำเหลืองโตจากการติดเชื้อไวรัส HIV ก็จะต้องได้รับการรักษาในลักษณะเฉพาะ เช่นเดียวกับภาวะต่อมน้ำเหลืองโต ที่เกิดจากมะเร็งที่ผู้ป่วย จะต้องรับการรักษาจากโรคมะเร็ง พี่มีการวิธีการตรวจให้ดูนะครับว่า เป็นไหม พี่จะเปิดคลิปให้ดูนะ
ปกติครับตั้งแต่วัยรุ่นจนถึง 20 ปี ดังนั้นจึงแนะนำให้คลำต่อมน้ำเหลืองตั้งแต่อายุ 20 ปีขึ้นไป ความถี่ที่คลำต่อมน้ำเหลืองประมาณเดือนละ 1 ครั้งครับ ปกติแล้วเนี่ยเราจะมีต่อมน้ำเหลืองในร่างกายเราทั้งหมดประมาณ 200 กว่าต่อม ต่อมน้ำเหลืองที่อยู่ภายในที่เราไม่สามารถคลำได้เอง ต้องอาศัยการตรวจทางรังสี กับอีกส่วนหนึ่งคือตำแหน่งที่เราสามารถที่จะคลำได้นะครับ วิธีการคลำต่อมน้ำเหลืองนั้นเนี่ยเราจะใช้นิ้ว 3-4 นิ้วนะครับในการคลำต่อมน้ำเหลืองนะครับ โดยใช้มือด้านตรงข้ามของบริเวณที่เราจะคลำนะครับ โดยเวลาคลำเนี่ยเราก็จะกดบริเวณที่จะคลำนะครับเบาๆ แล้วก็คลำเป็นวงกลมครับ 1-2 รอบ ถ้าเราพบว่าคลำเจอลักษณะเหมือนเป็นก้อนนะครับที่โตเกิน1เซนติเมตรนะครับ ก็ให้สงสัยว่าเนี่ยอาจจะเป็นภาวะ ต่อมน้ำเหลืองที่โตกว่าปกติ ซึ่งอาจจะเจ็บหรือไม่เจ็บก็ได้ครับ ต่อมน้ำเหลืองมีทั้งหมด 9 ตำแหน่งนะครับที่เราสามารถที่จะคลำเองได้นะครับ โดยต้องคลำทั้งสองข้างนะครับ คือข้างซ้ายและข้างขวาครับ เริ่มจากตำแหน่งแรกคือบริเวณหน้ากกหูครับ หลังกกหู โดยคอด้านหน้าเนี่ยเวลาคลำก็ควรจะคลำส่วนบน ส่วนกลาง ส่วนล่างนะครับ คอด้านหลังก็คือเช่นเดียวกันครับ คือส่วนบน ส่วนกลาง และส่วนล่างครับ ทั้งสองข้าง ตำแหน่งที่3นะครับ บริเวณท้ายทอยนะครับ เวลาเราคลำบริเวณท้ายทอยเนี่ยจะเจอตำแหน่งที่นูนที่สุดนะครับ บริเวณต่อมน้ำเหลืองคือจะใต้จุดที่นูนที่สุดของกระดูกกะโหลกศีรษะเรานะครับ ถัดมาคือบริเวณใต้ขากรรไกรนะครับ วิธีคลำคือให้เราเงยหน้าเล็กน้อยนะครับ แล้วก็คลำบริเวณใต้ขากรรไกรทั้งสองข้างนะครับ จุดที่5นะครับคือบริเวณใต้คางครับ วิธีคลำคือให้เงยหน้าเล็กน้อยเช่นเดียวกันนะครับ ต่อมน้ำเหลืองจะอยู่บริเวณตรงกลางนะครับ ใต้คางเราพอดีครับ จุดที่6คือบริเวณไหปลาร้าครับ บริเวณไหปลาร้าเนี่ยให้คลำที่บริเวณไหปลาร้าทั้งสองข้างนะครับ จุดที่7คือบริเวณข้อศอกครับ วิธีการคลำต่อมน้ำเหลืองบริเวณข้อศอกคือให้งอข้อศอกนะครับ แล้วก็จับบริเวณที่นูนที่สุดนะครับ ต่อมน้ำเหลืองจะอยู่บริเวณใต้กระดูกที่ส่วนที่นูนที่สุดนะครับ ถัดไปนะครับคือบริเวณรักแร้นะครับ วิธีการคลำคือให้ใช้นิ้วเรานะครับ สอดไปบริเวณ ซอกรักแร้จุดที่ลึกที่สุดนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยก็คลำเป็นวงกลมเช่นเดียวกันนะครับ 1-2 รอบนะครับ หลังจากนั้นเนี่ยให้ไล่ลงมาตามกระดูกซี่โครงนะครับ ลงมาประมาณ 2-3 นิ้วนะครับ ว่ามีต่อมน้ำเหลืองโตหรือเปล่านะครับ จุดสุดท้ายนะครับคือบริเวณขาหนีบครับ วิธีการคลำก็คือใช้นิ้วคลำบริเวณข้อพับขาหนีบนะครับ ไล่จากด้านข้างเข้ามาด้านในนะครับคลำเป็นวงกลมเช่นเดียวกัน 1-2 รอบในแต่บริเวณแต่ละจุดครับ โดยลักษณะอาการที่ควรจะมาพบแพทย์คือ 1. มีต่อมน้ำเหลืองที่โตเกิน 1 เซนติเมตรนะครับ นานเกิน 1 สัปดาห์ หรือข้อที่ 2 คือมีต่อมน้ำเหลืองที่โตนะครับ ร่วมกับมีอาการผิดปกติอื่นๆ เช่น มีไข้ น้ำหนักลด หรือมีอาการเหงื่อแตกตอนกลางคืน ให้รีบมาปรึกษาแพทย์ครับ
ถ้าหากน้องมีอาการแสดงน้องก็ควรลองแบบตรวจร่างกายตัวเองดู แล้วก็รีบไปหาแพทย์ ก็ประมาณนี้มีข้อสงสัยไหม ไม่มีพี่ก็ขอบคุณ ตั้งใจเรียนขอบคุณครับ